มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เรา
ที่แท้นาวิทย์เขาก็ถูกรถชนหลังจากที่แยกกับเรา ก็เลยทำให้ความจำเสื่อมจริงๆ
จ้ะ
จะว่าไปแล้วไอ้หมอนี่มันก็น่าสงสารจริงๆนะคะ ไม่รู้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไรกับมันนักหนา
นี่ลูกนั้น ลูกนั้นเคยพูดกับพ่อไว้จำได้ไหมลูก ว่าลูกจะเลิกจมอยู่ในความฝัน เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน ลูกนั้นจะลืมนาวิท
พ่อ ก็ ตอนนั้นหนันยังไม่รู้นี่ว่าเขาความจำเสื่อมจริงๆแล้วเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหนันด้วย
แล้วมันจะต่างอะไรกันล่ะลูก ฮะ ก็ในเมื่อนาวิทเขาไม่มีภาพของลูกนั้นในความทรงจำอีกต่อไปแล้ว พ่ออยากจะให้ลูกนั้นเนี่ย รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อ ลูกนั้นต้องไม่ไปเจอกับนาวิทอีก
พ่อ
คุณหนันครับ พวกเราอุตส่าห์หนีตายมาจากคุณธานี แล้วทำไมคุณหนันถึงยังกลับไปเจอไอ้นาวิทย์อีก คุณหนันไม่กลัวมันตามรอยมาเจอเราหรอครับ คุณหนันไม่ห่วงความปลอดภัยของพวกเราทุกคนหรือไงครับ ผมขอร้องนะครับคุณหนัน อย่าไปเจอไอ้นาวิทย์อีกเลย
นายคะ บางทีมันอาจจะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้คนสองคนนี้มาผูกพันกันก็ได้นะคะ นายจะไม่รอให้คุณหนันกับนาวิทย์กลับไปเจอกันอีกเหรอคะเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
จะดียังไงล่ะพี่เจง ฉันเห็นว่ามันมีแต่เรื่องมีแต่ความวุ่นวาย
ก็ถ้าหากว่าคุณหนันกับคุณนาวิทย์กลับมารักกัน คุณนาวิทย์เขาก็ต้องเห็นแก่คุณหนัน เขาก็ต้องช่วยออกค่าผ่าตัดให้นาย เงินแค่นี้ขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วงหรอกนะคะ
เรื่องนี้นี่เอง นี่ฟังมาวะเนี่ยพี่เจง ที่พวกเราเก็บเล็กผสมน้อยกันอยู่ทุกวันเนี่ย ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ทันการ ฉันอาจจะเป็นอะไรไปก่อน แต่ถึงยังไง ฉันก็ไม่เอาเงินนาวิท
นาย
ลูกนั้นเคยพูดกับพ่อไว้จำได้ไหมลูก ว่าลูกจะเลิกจมอยู่ในความฝัน เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน ลูกนั้นจะลืมนาวิท ก็ในเมื่อนาวิทเขาไม่มีภาพของลูกนั้นในความทรงจำอีกต่อไปแล้ว พ่ออยากจะให้ลูกนั้นเนี่ย รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อ ลูกนั้นต้องไม่ไปเจอกับนาวิทอีก
คุณนาวิทคุณนาวิทคุณกลับมาแล้ว คุณนาวิทแล้วสาเป็นห่วงคุณแทบแย่คะแล้วนี่คุณตามมีบุหงาไปแล้ว แล้วคุณตามไปถึงไหนคะแล้ว เฮ้ย แล้วคุณพอจำอะไรขึ้นมาได้บ้างหรือยัง
ภาษา คุณนี่พูดเหมือนรู้นะ ว่าบุหงาจะทำให้ความทรงจำผมกลับคืนมาได้
คือ ก็แหม ก็ละสาเห็นว่าคุณน่ะให้ความสำคัญกับเขามากเลยคะ เออ แล้วเขาบอกอะไรคุณบ้างอะคะ
เขายอมรับแล้ว ว่าเราสองคนเคยรู้จักกัน แล้วพรุ่งนี้ ผมกับเขาจะไปคุยกันเรื่องอดีตของผม ว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับผม
อย่างนั้นหมายความว่า คุณยังจำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ อาจจะเป็นเธอ ที่ทำให้ความทรงจำของฉันกลับมา
นี่มันอะไรเนี่ย มัดฉันไว้กับเตียงทำไมอะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที ช่วยด้วยคุณพยาบาลคุณพยาบาลคะ
คนไข้ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ
มัดฉันไว้กับเตียงทำไมอะคะ
เราพย เราพยายามที่จะช่วยคุณเท่านั้นนะคะ
ช่วยภาษาอะไรของคุณ แกมัดฉันเดี๋ยวนี้นะ มัดฉันทำไมอะ
ปล่อยไม่ได้ค่ะ คุณหมอสั่งห้ามไหมค่ะ ถ้าปล่อยคุณไปเนี่ยเดี๋ยวคุณจะทำร้ายตัวเองนะคะ
ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายอะไรของคุณแกมัดฉันเดี๋ยวนี้นะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะ คุณ อย่าดึงค่ะ อย่าดึงนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะ ใจเย็นค่ะ
ละลิน คุณตื่นแล้วเหรอละลิน
อย่าโดนตัวฉัน อย่ามาโดนตัวฉัน
ละลินใจเย็นๆนะละลิน
คุณพยาบาล ฉันไม่เคยทำร้ายตัวเองนะ แต่ถ้ามีคนที่ทำร้ายฉัน ก็คือผู้ชายคนนี้แหละ
ละลิน ทำไมคุณพูดแบบนี้เลยละลินนี่ผมเป็นห่วงคุณมากเลยนะรู้ไหมละลิน ละลินใจเย็นๆละลินละลิน
คุณคะ
ใจเย็นๆละลินละลิน
คุณคะคุณคะ ออกไปก่อนเถอะค่ะ นะคะ
ก็ได้ก็ได้ละลิน คุณพยาบาลครับ ผมฝากดูภรรยาผมด้วยนะครับคือเธอ สติไม่ค่อยปกตินะครับผมกลัวว่าเธอจะทำร้ายตัวเอง
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราจะดูแลภรรยาของคุณให้ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ริน งั้นผมไปก่อนนะที่รัก คุณต้องอยู่ที่นี่อีกสักพักนะ พักผ่อนให้สบาย ไปก่อนนะครับ
คุณธานี
ครับ
คุณธานีปล่อยเล่นไปนะคะคุณธานีปล่อยเล่นไปนะคะ คุณพยาบาลคุณอย่าไปเชื่อเขานะเขาโกหก
ใจเย็นๆก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะทำใจให้สบายนะคะคุณคะ
ปล่อย ฉันไปนะคะ ปล่อยฉันไปนะคะ ขอร้องเขาโกหกอย่าไปเชื่อเขานะคะเขาโกหก
ใจเย็นๆนะคะ
คุณธานี
อ้าววิสุทธิ์
สวัสดีครับคุณธานี
อืม
เอกสารที่คุณธานีให้ผมจัดการเนี่ยร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบใจมากคุณวิสุทธ์ ถ้าผมได้ในสิ่งที่ผมต้องการเมื่อไหร่เนี่ยนะ รับรอง คุณจะต้องโชคดีแน่ๆ
ขอบคุณนะครับที่กรุณาผม
วินวิน
ผมจัดการให้ครับ
รอแค่อนาวิทมันเซ็นแค่แก๊กเดียวเท่านั้น อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทุกอย่างในบริษัทเทพสุทธิพงศ์ ก็จะอยู่ในกำมือฉัน สิ่งที่ฉันรอคอย มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว